สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้นะครับ เราสัญจรมาที่ หาด บ่ออิฐที่ตำบลบ่ออิฐอำเภอเมืองจังหวัด สงขลาครับ เรามาราชการที่นี่นะครับ เราก็เลยแวะ ชมบ้านเมืองเขานิดนึง เห็นว่าบรรยากาศสวยงามนะครับ ก็เลยถ่ายภาพให้ท่านดูนะครับ ชาวประมงก็กำลังทำการ เตรียมอุปกรณ์ในการหาปลานะครับ อยู่ด้านหลังนะครับ การวางอวน หาปลานะครับ ยังไงเสียนะครับ ผมก็จะถือโอกาสนี้นะครับ ชมบรรยากาศไปด้วย แล้วก็ มอบสาระดีๆ ให้กับพี่น้องประชาชนด้วยนะครับ นั่นก็คือ สาระที่เป็นเกราะป้องกันตัวจากการถูก หลอกลวงทางออนไลน์นะครับ ยังมีนะครับ ท่านผู้ชมครับ เมื่อเช้านี้เองนะครับ คนที่ผมรู้จัก โทรมาแจ้งผมนะครับว่าอย่างนี้ จะถูกหลอกหรือไม่นะครับ จะถูกหลอกหรือไม่ คือเขาบอกว่า ได้รับ ข้อความ จาก ทางโทรศัพท์นะครับ ทางไลน์นะครับ บอกว่า ได้รับโชค เป็นทอง5 บาทนะครับ5 บาท จากการที่ท่านเคยเป็นผู้ ซื้อลอตเตอรี่ ออนไลน์นะครับ เจ้าของบริษัทลอตเตอรี่ออนไลน์ ได้มีการทำกล่องสุ่ม จนท่านนั้นได้ รางวัลเป็นทองคำ5 บาทนะครับ ท่านจะประสงค์รับรางวัลต้องโอนเงินไปก่อน 5,000 บาท เขาก็เลยสอบถามมาผมว่า เป็นไปได้ไหม ผมบอกเป็นไปไม่ได้นะครับ ยืนยันนะครับว่าเป็นไปไม่ได้นะครับ ที่เขาจะให้เราโอนเงิน ไปก่อนเพื่อจะเอา เงินทอง5 บาทนะครับ แต่ถ้า เรื่องจริงนะครับ เขาจะต้องให้เราไปรับที่บริษัท พร้อมกับเอาเงิน ค่า ธรรมเนียมหรือค่าภาษีไปด้วยนะครับถึงจะถูกต้อง ถ้าโอนไปก่อนนี้แน่นอนถูกหลอกแน่นอนนะครับท่านผู้ชมครับ ก็เลยไหวตัวทัน ขอให้ระมัดระวังนะครับ อย่างนี้มีเยอะนะครับ มีเยอะมาก หลอกว่าเราเนี่ยถูกรางวัล ได้รับรางวัล เป็นเงินเป็นทอง เป็นทรัพย์สินนะครับ แต่ขอให้เราโอนเงิน ค่าภาษี ค่าธรรมเนียมไปก่อน ซึ่งไม่เป็นจริงนะครับ อย่าหลง อย่าลวงนะครับ อย่าหลง อย่าเชื่อนะครับ อย่าโอนนะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ ไปดูบรรยากาศทะเลไปด้วยกันครับ
ยกตังให้เขาเรียกตัวอันยกตังให้เรียก
ยกมาเลยยกตามตั้งตัวน้องตัวไปเลย ตัวไปเลย
โชว์หน่อยครับผม
ตัว
ปลากุเลาครับ เป็นปลากุเลา
ครับ
ราคาแพงนะปลากุเลา
ครับ
เอาไปทำเค็มยิ่งอร่อย แพงด้วย นี่ครับคือปลากุเลาครับ
ตัวเดียวคนนั้นเนี่ยมาหนักเนี่ยตัวเดียวอ่ะโอ้โหแล้ว
ได้ถึงตอนนี้แหละ